ก้นขี้ถังอีกนั่นน่ะเดี๋ยวก้นก้นขี้ถังนั่นน่ะ
อ้าวทำไมไม่ได้ล่ะ ตั้งเยอะแยะ
โอ้ยกำไรน่ะสวยจังเลยน่ะ
ขอมามัดผมหน่อยกำไรน่ะ
โอ้โห ให้ยายไรไหมจักอันไหมกำไรให้ยายไรไหมเอ้ยงงให้ไหม
ให้กูบ่ให้
ให้ไหมไม่ให้เหรอโอ้ย
กินยา
แม่จ๋าอยู่ไหนแล้วไปไหนมาเมื่อกี้กินข้าวหรือยังล่ะยายแล้วแพทย์กินข้าวไปนี่หิวข้าวไหมไม่หิวป๊าดเหงือดไหลเด็กหน่อยจะได้กินข้าวเที่ยงอุ้ยเก็บจักอีหยังต่ออีหยังผุนในเก็บเก็บในหัวผุนเลยลำแพนเต้นให้ดูหน่อยเร็วโอ้ยจะได้ไปเซเว่นไหมนี่
เอาพ่อเจ้าคือนางอยู่ซื่อๆไปทำไม
ไปใส่
เจ้าภาพมา
ว่าให้
ไปถ่ายรูป
เนาะทายรถ
เอาโทรศัพท์ข่อย
โอ้ย
ลงหน้าลงหลังกะว่างตัวโอ๊ย
โอ้ยแมงวันตอมกินข้าว
รับสมัครคนขับรถเด้อพี่น้อง <laughs> ก็เห็นคิวงานแล้วหมดสิทธิ์จ้าคนนี้นะหมดสิทธิ์จ้า
เอายายเจ้าบ่พิจารณาข่อยเจ้าบ่บ่มาให้ตัวเรียกแม่บอก
มือ เขาบอกว่าถ้าจะไปขับกับยายไรก็ไปแล้วก็ออกไปทั้งสองคน
ก็สิไล่ข่อยกับเจ้าออก
แม่ไม่ต้องมาอยู่กับฉันก็สิแหละเจ้ามือซ้ายข่อยมือขวาแหม
แอนเราไปขับรถให้ยายไรไหม ไปไหม
ไปไหม
ไปงาน
ไปมางานไปเวที
ไปเวที มีกิบแม่ขอนะจะ
นี่เก็บไหม
ทำไมยายบูขอแล้วบ่ให้ไหม
บ่ให้
ขอได้นะ
เฮ้ยสวยเนาะจะไปเซเว่ใช่ไหมจะไปเว่ใช่ไหมไปเว่ไหมนี่
มาเฝ้ายายไรบ่ไปไสตาย
เจ้าหน่อยก็ไปขอเงินได้ป่ะนี่
จังไดก็ไปขอเงินยายไปเซเว่น
ในห้องกูเต็มตักลูกใครน่ะมันไปดึกไว้
สิบ่นึกจั่งใดป้าน้อยหั้นนั่น
แพน ไปเซเว่นบ่
ให้แต่ให้เขาหยอดเทื่อละร้อยพู้นป้าน้อยน่ะคันไปนำข้อย
ไปกับไผ ไปกับไผ
คันไปนำข้อยข้อยหยอดเทื่อละยี่สิบบาท
ไก่เยอะเลย
แต่ว่าป้าน้อยนั่นเห็นแล้วก็แล่นเอาเหละมาให้เทื่อละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ
แพ้เลย ยายไปไปกับใคร
ยายใหญ่
ไปเอาตังค์ก่อน ไปเอาตังค์ก่อน
ขอตังค์ยายอีกแล้วตายเลยยาย
ไปเอาตังค์ก่อน ไปเอาตังค์ก่อน จะไปเซเว่นน่ะ
ขอยาย
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน
บ่รู้
ขึ้นไปดีๆมันสิหงายหลัง
จาก
ขอตังค์ไปเซเว่นทำยังไงเยี่ยผ่านขอตังค์หน่อย
ยายจ่ายค่าตั้งหน่อยโอ้คือเก่งแต่ว่ายายหวานคือตั้งหน่อย
บอบอบอเขาตั๋วซื้อๆบ่ได้ไปดอก
แปลว่าเธอไปหาตัว
เดี๋ยวน้าเป็ดจะพาไป เดี๋ยวน้าเป็ดจะพาไป ไปไหม
ยายจะกินข้าวไปนี่มันสิเที่ยงแล้วเดะ
จากแล้วละยางถือโทรศัพท์อ้อมอยู่แล้วละ
เออ
เฮ้ย
บ่ตั้งท่ากินข้าวจักเทื่อ
มีแต่กูมันจะกินเที่ยงทุ่มหนึ่ง
เออ
แกง
ข้อยมีแต่ท่ากินบ่ายสามพู้นเด้อข้อย
แก้วปู
แกงไข่
โอ๊ย แกงไข่แซ่บแซ่บกินมื้อเช้าเข้ากับ
แกงไข่ เอาแม่โทรศัพท์ข่อยว่าสิโทรหา
เข้ากับบรรยากาศฝนตกจากจากกินแกงไข่
กูบอกว่าขัวไข่แกงไข่ยังไงอันนี้ก็บอก
เออ ขั่วไข่บ่
เออ
มันบ่ได้ขั่วเนาะมันแกงเนาะ
เออแกงกะแกง
ไก่ย่างก็ไก่ย่างตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้ว มาหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน ฮะ อะไรนะ
ใส่
ไปเวะหน่อย
น้ำจิ้มป่าแต่เมื่อคืนโอ้ไปเจ้าก็บ้านที่คนยังอยู่
พี่ปน
มันจำรถเอามากล้ากินกุ้งกับหอยเจ้าหูบ่
โอ้ย วันที่สิบเก้าก็บวงสรวงอีกแล้ว
ไปย่องท้องอะไรยากเป็นหยังมายากอยู่เขาก็บ่ห่วงความผิดปานใดก็ย่าน
อุ้ย ระวังนะน่ะ อย่าเดินมานะ กิ้งกือนะน่ะ
อุสาธุน้ำรองพอกัน
ไม่ใช่กิ้งกือหรอก <laughs> กำลังบอกเปลี่ยนเนาะ
เอาไปพูดอันหนึ่งป่าจะสุกแล้วเจ๊
สุกแล้วแม่หนึ่งตาตัวเศร้าแล้วเลยเด้
บอดกับมือแรงผลแล้วเราสิตื่น
ผมเฮ็ดกับเขาวแต่ให้ยายนั่นแล้วก็ต่อกับอันนั้นอีกคือเขาออกไปทั่ว
เออ ลงไปหายายหวานเลยลงไป
แก้วก็ตำให้เลยเด้แก้วก็ตำ
เออ ลงไปลงไป
ไปกินโอปอย่างหมาใส่น้ำปลา
เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ ให้ยายบูน่ะ เรียกยายบูน่ะ
เนี่ย
เออตาม
อุ้ย ใครมา
แล้วตอนรับจะพาไป
พี่พึ่งน่ะ พี่พึ่ง พี่พึ่งมา
เจ้าของกินข้าวกับยาบ่มาแม่
ฮะ
ต้มมันผักกาดดอง
พี่พึ่ง
ต้มผักกาดดองปลากระป๋องขัวไข่
พี่พึ่ง
ข้าวเช้ายา
โอ้ย
มาแม่จ้ะรถแต่
อุ้ย ลำแพนตด
รถกระบะ
ลำแพนตด ลำแพนทำไมโตะ
เอ้าเจ้าของคือว่า
อ้าว ตดอีกแล้ว
เที่ยวรถนั่นออกแล้วก็เอารถพอหยุดกับรถพอวันเข้าไปในวงที่พ่อมาหอดเราเสียรถ
อ้าว ลำแพนโตะ ลำแพนโตะ
ซ้ำรถบ่มีหลายเที่ยวออก
หนึ่ง สองโอ้ย หนึ่ง สอง
เออแล้วรถไอซินน่ะ
ลำแพนโตะนั่นนี่นะ ลำแพนโตะ ลำแพน
รถไอซินจอดอยู่ทางใน
อุ้ย ให้ยายบูสักอันไหม ให้ยายบูไหม ให้ไหม ยายบู ให้ยายบูไหม
เออ
ให้ไหม ให้อันหนึ่งไหม
เออกันเอาจอดอยู่หันละกันพอวันเราจังไปอัน
ให้ไหมไม่ให้เนาะไม่ให้ให้ ไปให้ เอาไปให้ยายบูไป ไปให้ไป ให้ยายบุอันหนึ่งนะ
หน่อยนั่ง
อุ้ย
หน่อยนั่งหน่อยหมาสิให้เด้อ
ไปไปให้ยายบุเลยให้ยายบุเลย
เดินดีๆลูกมันจะล้มเดินดีๆเดินดี
เอาไปให้ยายบุเด้อให้ไหม
แกงทำไมไม่หลอกกับมึงที่เข้าไปเอาแค่นี้ล่ะ
ไม่ให้
ๆพี่แม่ยายบุอยู่พี่แม่
เออให้ยายบุไหม
มา มามาดูหน่อยมาดูหน่อยไม่ให้มาดูหน่อยไม่เอาหรอกมาดูหน่อยมาให้ยายบุดูหน่อยเร็วๆมาดูหน่อยมันเป็นรูปอะไรเร็วๆรูปกระกระต่ายหรือรูปการ์ตูนมาดูเดินดีๆ
อยากกินปลาย่อน
เออไหนรูปอะไรรูปอะไรรูปรูปน้ำเต้าสิ
เขาถามหากระเป๋าผ้า
น้ำเต้าเหรอ
แต่มันขอเอาลงมากกับจะมันสีซักเนี่ยใช้กันอีกเนาะ
โอ้ยหัวใจ
กระเป๋าผ้าเพื่อนน่ะล่ะ
หัวใจเหรอ เนาะให้โอ้
กระเป๋าผ้าสีน้ำตาลเนี่ย
อยากว่า
ฝนตกเก็บของลงบ่เบิดก็เลยว่าโอ้ยไปปีบึงมันหนักมือยังค่อยเอาลงกระเป๋าผ้าอยู่บ่อหลังแหมอืมกระเป๋าผ้าใส่แล้วสีน้ำตาลแหม
อืม
โอ้ยไง คนได้ถามหาหันมีต้องรถแย่ผม
จะไปไหนเนาะสาวสวยเนาะ
หัวเดี๋ยวขอตู้มัน
ฮะยัง
จะใช้ตู้ไว้บ่
ใส่ใส่ใส่จักสิบูดบ่บูดแต่เพราะว่าบะหมามันใส่ไว้หนูบอกว่ากินเราเก็บเด้อ
หืม ลงมาสิลงมาแล้วก็เดินไปหายาย
สิเขาไปนอนขอล้างถ้วยแล้วนะขอยไม่สิมาถ่าเก็บของไหม
ให้ยายบุให้ยายบุเอาลงเดินไปหายายบุ
เขาก็เก็บเขาบ่
ไปเดินไปหายายบุให้ยายบุพาไป
ต้มจืดบ่แซ่บก็กินรสได้แม่ครัวมาตะฮ่องกงนู่นตอน
<laughs>
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ให้บ่ให้เด้อโอ้ยไม่ให้ <laughs> เป็นหยังก็บ่ให้เอามาให้ให้นางสนะแต่บ่ให้ให้ดูโอ้ให้ดูเหรอปากแหว่
ไปเรียกลำเพลินเร็ว
เพลินอยู่ไหนพี่เพลินอยู่ไหนลูกเพลินอยู่ไหน
ลำแพน ลำแพน ไปเรียกพี่เพลินเร็ว
ฮะไม่ได้นอนด้วยเหรอ
บอกว่ายายไลมาแล้วเร็ว
พี่เพลินนอนกับใครนอนกับยายหวาไหมนอนกับใครโอ้กับแม่เหรอทำไมหนูไม่นอนกับแม่อีหลาก็ไปนอนกับแม่แม่จ๋าแม่
อยากกินปลาย้อนบ่ได้ถามมันสุกเลย
ไปแม่ไปนอนน้ำแม่เด้อมื้อแรงอ่ะ
ลำแพน
ยายหวาอยู่เด้
อยากกินปลาย้อนบ่ได้ถามมันสุกเลย
ยายหวาไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
แล้วพอหัว
ยายหวาไปหาตาปุ๊
ลำแพน ไปเรียกลำลำเพลินให้หน่อย
ยายหวาไปหาตาปุ๊อือเออเอ๋ยอยู่กับแม่เด้อ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ไปหาตะพุ
ฝนหยุดแล้วนะครับผม
ลำแพนไปไหม
ไปไหม
ลำแพนไปไหม